เคียงบ่าเคียงไหล
สวัสดีค่ะ สนทนาเคียงบ่าเคียงไหล่ในวันนี้ อาจารย์สุพรธรรมมงคลสวัสดิ์ก็ยังคงอยู่กับท่านนเรศบุญเปี่ยม รองผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ เพื่อสนทนาเกี่ยวกับโครงการขันน็อตหนึ่งร้อยปีกระทรวงคมนาคม เพื่อเป็นการตอบสนองต่อนโยบายที่ทางขสมกได้จัดทำขึ้นค่ะ และเปิดหูเปิดตาในวันนี้ค่ะ อุ๋ยจะพาคุณผู้ชมไปเปิดหูเปิดตากับโครงการโรงเรียนสีขาว ที่โรงเรียนวัดไซถาวรพรหมานุกูล ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเด็กๆ ที่เป็นอนาคตของชาติค่ะ ส่วนจะมีเนื้อหาน่าสนใจเพียงไรนั้น ติดตามชมกันให้ได้นะคะ คุณผู้ชมคะ การปรับปรุงและพัฒนาบริการเพื่อให้ประชาชนเกิดความพึงพอใจเป็นเรื่องหนึ่งค่ะ ที่ทางขสมกได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก และวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านนเรศบุญเปี่ยม รองผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ มาสนทนาถึงอีกหนึ่งโครงการที่ทางขสมกได้ดำเนินการภายใต้โครงการขันน็อตหนึ่งร้อยปี กระทรวงคมนาคม ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ส่วนบริการถัดมาคือเรื่องบริการดีมีน้ำใจ ซึ่งเราอยากให้พนักงานของเรากล่าวคำขอบคุณสวัสดีค่ะรวมทั้งโอภาปราศัยในการเป็นผู้ให้นะครับให้ให้ ยิ้มให้ความร่วมมือให้การให้บริการที่ดีกับประชาชนเพื่อลดเพื่อการพึงพอใจตรงนั้น
นอกจากซ้ายตลอดจอดทุกป้ายสร้างวินัยจราจรแล้วมีโครงการอะไรอีกครับ
อ่าก็จะเป็นโครงการบริการดีมีน้ำใจสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชน
เป็นยังไงครับโครงการนี้
ครับ โครงการนี้เนี่ยมุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติหน้าที่บนรถของพนักงานขับรถ
ครับ
และพนักงานเก็บค่าโดยสารนะครับ
ต้องร้องคาราโอเกะร้องเพลงให้กับผู้โดยสารหรือเปล่า
อ๋อไม่ครับก็คงเป็นในเรื่องของการให้บริการขั้นพื้นฐานนะครับ
อ๋อครับ
ตามความต้องการของประชาชนนั่นก็คือว่า
ครับ
ต้องการบริการที่พนักงานประจำรถเนี่ยต้องมีความสุภาพ
สุภาพครับผม
นะครับมีกิริยามารยาทที่เรียบร้อยนะครับ
สุภาพเรียบร้อยครับ
ครับใช้คำพูดที่ไพเราะนะครับ
อาชีพบริการอะนะคะ ก็ต้อง <laughs> มีน้ำใจไมตรีเนาะก็อยากให้เอ่อเน้นถึง ความ มีจิตใจบริการนะคะ
อยากให้มาดูแลให้ดูขึ้นลงสะดวก ผู้โดยสารสะดวกเงี้ยเนาะ
เราจึงมีการกำหนดวิธีปฏิบัติของพนักงานขับรถพนักงานเก็บค่าโดยสารว่าจะต้องมีการกล่าวคำพูดว่าสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับและก็ขอโทษหากมีการกระทำสิ่งใดที่เป็นการล่วงเกินพี่น้องประชาชนไปนะครับก็ต้องขอโทษกับพี่น้องประชาชน
เพราะนี่ประชาชนเดินขึ้นรถก็สวัสดีเลย
ก็ต้องมีการกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อ๋อทั้งกระเป๋ารถเมล์แล้วก็ทั้งพนักงานขับรถไหมครับ
ก็คงจะมุ่งเน้นไปที่ตัวพนักงานเก็บค่าโดยสารเป็นหลักนะครับ
อ๋อ
ดีค่ะเชิญค่ะ ด้านในเลยค่ะด้านในเลย เชิญเลยจ้าเชิญเลย ด้านในมาก่อนนะจ๊ะ เชิญเลยค่ะค่ะ
คือขึ้นรถนะคะ ก็สวัสดีขอบคุณขายตั๋วในระยะทางที่เราในเส้นทางที่เราวิ่งอยู่อะค่ะ
พนักงานเก็บค่าโดยสารเนี่ยก็ช่วยดูแลผู้โดยสารบนรถ ดูแลเรื่องความปลอดภัยขึ้นลงประตู ในในในระหว่างประตูปิดเปิดนะคะช่วยดูแลเราบริการเหมือนญาติมิตรนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็สวัสดีขอบคุณขอโทษเมื่อเมื่อทำผิดนะคะ
หน้าที่หลักๆของพี่จะต้องดูแลผู้โดยสารอย่างคนคนแก่ขึ้นลงอะไรเงี้ยเราจะต้องไปจับแล้วหยิบของเอาของช่วยเขาหิ้วลงหรืออะไรมันจะได้สะดวกกับการและการที่ผู้โดยสารขึ้นรถแล้วก็ใช้โทรศัพท์มันมันไม่เหมาะเราก็เตือนเขาพูดกับเขาดีๆว่าการขึ้นรถอย่าเพิ่งใช้โทรศัพท์เพราะมันเป็นอันตราย
สำหรับพนักงานขับรถนั้นก็จะมีการกล่าวคำพูดนะครับ
ครับ
ในช่วงจังหวะที่สามารถที่จะปฏิบัติได้นะครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นก็คือเป็นการอ่าเติมน้ำใจ
เติมน้ำใจครับ
เติมความไพเราะนะร้อนๆแบบนี้โอ้โหเย็นเลยโลกสดใส
ครับผม ครับ คือสิ่งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการสร้างจิตสำนึก
ครับ
ในการให้บริการที่ดีกับพนักงานขับรถและพนักงานเก็บค่าโดยสารของทางองค์การของเราเพราะถ้ามีจิตสำนึกในเรื่องการให้บริการมีจิตสำนึกของความปลอดภัยแล้วเนี่ยสิ่งต่อไปก็คือความปลอดภัยเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนแน่เพราะเราสะท้อนในสิ่งที่ดีๆออกไปให้กับพี่น้องประชาชน
ก็ตามนโยบายนะที่หัวหน้างานที่หน่วยงานเขามีคำสั่งออกมา เราก็ปฏิบัติตามตามคำสั่งที่ ระดับหัวหน้าหรือ เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ เราต้องตามตามหน้าที่
ทางเราก็ทุกวันนี้ก็ได้กำหนดและอบรมพนักงานเป็นประจำเพื่อให้รณรงค์ให้ อ่า อันตรายหรือความปลอดภัยให้เป็นศูนย์นะครับ
เรานั้นเนี่ยนะครับจะ ดึงเอาพนักงาน ที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นพนักงานในตรวจนะครับพนักงานสายตรวจพิเศษนะครับก็เข้ามาทำหน้าที่ ในลักษณะเช่นเดียวกับทางพนักงานขับรถและพนักงานเก็บค่าโดยสาร
เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ท่านวัลลภ เจียรวนนท์ รองประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์ ในนามมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์ ได้มอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท ให้กับมูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการ โดยมีบาทหลวงภัทรพงศ์ ศรีวรกุล รองประธานมูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการ พร้อมด้วยนักเรียนโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยา และคณะร่วมรับมอบ และในโอกาสนี้ท่านวัลลภ เจียรวนนท์ ในฐานะตัวแทนคุณแม่เจีย เจียรวนนท์ และครอบครัว ได้มอบเงินร่วมบริจาคจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ให้กับมูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการ เพื่อใช้ในกิจการของมูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการ พร้อมทั้งเลี้ยงต้อนรับแก่คณะมูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการอย่างเป็นกันเอง ณ อาคาร ซี พี Tower สีลม กรุงเทพมหานคร
ก็ขอให้บุญกุศลที่คุณแม่ของของของท่านนะครับ แล้วก็ครอบครัวได้มีกิจการที่รุ่งเรืองต่อไป แล้วก็เพื่อว่าจะได้พัฒนานะครับประเทศชาติของเราสมกับที่ปฏิภาณของของบริษัทที่ตั้งไว้ครับ ขอบคุณมากครับ
อยากจะเชิญชวนนะครับ ท่านที่มีจิตเมตตาหรือมีจิตศรัทธานะฮะไปชม นะฮะที่ พัทยา นะครับเพื่อที่จะให้ได้รู้ว่าทางมูลนิธินั้นเนี่ย ช่วยเด็กเหล่านี้ยังไง นะครับแล้วก็เราก็จะได้ ว่าพวกเรานั้นเนี่ยที่ไม่ได้ด้อยโอกาสเนี่ยเกิดมาโชคดีแล้วเรามีเงินเหลือ ก็อย่าไปใช้ในทางที่ไม่ดี มาช่วย คนเหล่านี้เถอะครับเขาจะได้ สามารถมีจิตใจที่จะต่อสู้แล้วก็ดำรงชีวิตไปอย่าง ดี ก็ขอเชิญชวนนะครับท่านมีจิตเมตตาทั้งหลายมาช่วยกัน
เคียงบ่าเคียงไหล
ที่แล้วมาก็มีเรื่อง กระเป๋ารถเมล์ทะเลาะกับผู้โดยสาร แต่ตอนนี้ก็น้อยลงเยอะนะครับเพราะเราก็มีมาตรการที่เข้มข้นแล้วก็การลงโทษที่ค่อนข้างจะรุนแรง ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะ พัฒนาเพื่อจะให้ ประชาชนได้รับผลประโยชน์สูงสุดนะครับในการ เดินทางกับขสมกด้วยความปลอดภัยสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วนะครับ
ภายใต้บริการดีมีน้ำใจเนี่ยนอกจากคำพูดที่ไพเราะกิริยามารยาทแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็ จะเป็นในเรื่องของการที่ เรานั้นเนี่ยนะครับจะ ดึงเอาพนักงาน ที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นพนักงานในตรวจนะครับพนักงานสายตรวจพิเศษนะครับก็เข้ามาทำหน้าที่ ในลักษณะเช่นเดียวกับทางพนักงานขับรถและพนักงานเก็บค่าโดยสารด้วย
ที่ภาคพื้นดิน
ที่ภาคพื้นดินครับ
อ๋อที่ป้ายรถเมล์
ครับ
นะก็จะไปพูดกับประชาชนแบบไพเราะ
ครับผม
นะ มีการทักทายเดินทางไปไหน
ครับ ครับ รวมทั้งหากมีเหตุด่วนเหตุร้ายหรือเหตุต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทางในตรวจหรือสายตรวจพิเศษเนี่ยก็จะเข้าไปทำหน้าที่ในการช่วยเหลือทันที
อืม อืม
เพราะพนักงานเหล่านี้เนี่ยเราได้มีการอบรมเกี่ยวกับในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
อืม
สำหรับการดูแลพี่น้องประชาชนด้วย
ทำคลอดด้วยไหมครับ
ครับ
ทำคลอดบนรถเมล์
ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
<laughs>
ครับผม
เพราะนั้นเป็นบริการดีมีน้ำใจก็จะทำให้ประชาชนนั้นมีความอบอุ่นใจ
ครับมีความพึงพอใจในการปฏิบัติหน้าที่ครับ
นะครับ ครับผม ผลตอบรับในเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ก็คงเป็นผลตอบรับที่สะท้อนเป็นภาพรวมอย่างที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นี้นั่นก็คือว่ามีจำนวนเรื่องร้องเรียนจากการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยลดลงมีการชมเชยมากขึ้นเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ ถ้าจะมีการชมเชยมาเนี่ยนะครับก็คงจะค่อนข้างน้อยนะครับถ้านิ่งเฉยเนี่ยทางขสมกถือว่ายินดีอยู่แล้วนะครับไม่มีการร้องเรียนเข้ามา
จริงๆคนชมหนึ่งคนนี่ก็น่าจะตั้งสมมติฐานได้ว่าคนชมนี่น่าจะเป็นร้อยเป็นพันคน
ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
มีประชาชนให้การตอบรับดีมากค่ะ นะคะ เท่าที่สังเกตมาประชาชนชอบมาก เพราะว่าได้ขึ้นรถสะดวกสบายนะคะ ค่ะ มี พนักงานมาคอยบริการ
ตามป้ายรถเมล์เราก็ ก็ก็คือช่วยโบกรถผู้โดยสารบางทีผู้โดยสารเข้ามาสอบถามเส้นทางอะไรเนี่ยเราก็อธิบาย แล้วบางทีคนแก่ๆเราก็ช่วยเรียกรถให้ ถ้าคน มองรถไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยบางคนสาวๆก็มีตามองไม่ค่อยเห็นเพราะเขาเป็นสายตาสั้นสายตายาวอะไรเงี้ยค่ะ
ไปได้ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ตั้งใจในการทำงานนะคะ พูดจาไพเราะกับผู้โดยสาร ขอบคุณขอโทษ แล้วก็สวัสดีนะคะ อยากให้ประชาชนนะคะ หันมาใช้บริการของขสมกเรานะคะ เพราะตอนนี้ขสมกเรา มีมาตรฐาน
ครับโครงการที่สาม
โครงการที่สามเนี่ยนะครับเป็นโครงการสายตรวจรถอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เป็นมิตรกับประชาชนนะครับ
ยังมีโครงการดีๆที่ทางขสมกได้จัดทำขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการกับประชาชนภายใต้โครงการขันน็อตหนึ่งร้อยปีกระทรวงคมนาคมอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะเพราะทุกเรื่องเป็นเรื่องใกล้ตัวประชาชนเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ไม่เพียงใส่ใจให้บริการคุณ ไม่เพียงใส่ใจให้คุณเดินทางสะดวกปลอดภัย ยังมีเด็กไทยที่เราห่วงใยและใส่ใจเช่นคุณ เติมน้ำใจเพิ่มโอกาสด้วยหลายกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ให้เด็กไทยได้เรียนรู้สัมผัสโลกทัศน์ที่ดีงาม ให้น้องๆได้อุ่นใจ เดินทางปลอดภัย สานฝันไปกับขสมก.
เคียงบ่าเคียงไหล
เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ มูลนิธิส่งเสริมและพัฒนาคนพิการ ได้มีพิธีเปิดศูนย์การเรียนรู้เพื่อสร้างโอกาสทางเทคโนโลยีแห่งเอเชีย หรือ เอ ด็อก โดยความร่วมมือระหว่าง ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดนนทบุรี ประเทศไทย และศูนย์การเรียนรู้เพื่อสร้างโอกาสทางเทคโนโลยีแห่งเอเชีย สาธารณรัฐจีน ไต้หวัน โดยมี นางมยุรีผิวสุวรรณ ผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ยังมีแขกผู้มีเกียรติทั้งหน่วยงานภาครัฐ และองค์กรเอกชนด้านคนพิการเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน ภายในงานมีการกล่าวรายงานความเป็นมาโดย มิสเตอร์เฮนรี่ ลิน พิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่ผู้สนับสนุนศูนย์การเรียนรู้เพื่อสร้างโอกาสทางเทคโนโลยีแห่งเอเชีย พิธีลงนามข้อตกลงการรับมอบศูนย์การเรียนรู้เพื่อสร้างโอกาสทางเทคโนโลยีแห่งเอเชีย และพิธีตัดริบบิ้น เปิดผ้าแพรคลุมป้าย พร้อมทั้งพาแขกผู้มีเกียรติตลอดจนสื่อมวลชน เข้าเยี่ยมชมศูนย์ ชมการทดลอง และสาธิตฝึกอบรม
ดิฉันคาดหวังว่าโครงการนี้จะมีการเชื่อมโยงทำให้คนพิการไทยเรามีความรู้ทางด้านการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ สามารถนำไปขยายผลให้กับคนพิการใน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 รากหญ้าได้อีกนะคะ
ปัญหายาเสพติดนับเป็นปัญหาสังคมที่มีความร้ายแรงระดับชาติ ทุกสังคมชุมชนต่างได้รับผลกระทบจากปัญหายาเสพติด ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามกัดกร่อนบ่อนทำลายประเทศชาติทุกวันนี้ คนจำนวนมากกำลังเผชิญกับปัญหายาเสพติดแพร่ระบาดในสังคม รวมถึงกลุ่มเยาวชนเอง ที่ปัจจุบันพบว่ามีเยาวชนในสถานศึกษาที่ติดสารเสพติดเพิ่มขึ้นประมาณกว่า สามแสน คน อันเนื่องมาจากความอ่อนแอของสถาบันครอบครัว ชุมชน และความเปลี่ยนแปลงของสังคม สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่อยู่ที่โรงเรียนวัดไซถาวรพรหมานุกูล เขตจอมทอง จังหวัดกรุงเทพมหานครนี่เองค่ะ คุณผู้ชมคงแปลกใจว่าอุ๋ยมาทำอะไรที่โรงเรียนนี้ แล้วโรงเรียนแห่งนี้มีอะไรน่าสนใจ ตามอุ๋ยเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะครูชาญ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้อุ๋ยได้เข้ามาเหยียบรั้วโรงเรียนเหมือนได้กลับมาบรรยากาศเดิม
ก็อ๋อเหมือนบรรยากาศสมัยที่เรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมฮะ
ๆ ใช่ อาจจะนานหน่อย <laughs> แต่ได้รื้อฟื้นความทรงจำ
อ่า ครับ
อยากสอบถามจังเลยค่ะคุณครูคะ บรรยากาศสมัยก่อนกับสมัยนี้เนี่ยมันต่างกันเยอะไหมคะ
สมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันสภาพแวดล้อมและสังคมมันเปลี่ยนไป
มีความแตกต่าง
ใช่มันแตกต่างกันเยอะเพราะสิ่งแวดล้อมสิ่งยั่วยุเดี๋ยวนี้มันเยอะ เด็กปัจจุบันจะเข้าถึงสื่อได้ง่าย
อืม ค่ะ
มีทั้งอินเทอร์เน็ตนะฮะแล้วก็จะพวกร้านเกมเนี่ย เด็กจะติดกันเยอะ ทางโรงเรียนเขาก็เลยมีนโยบาย
อืม ค่ะ
โดยการรับมาจากกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ได้ในการเดินสร้างเครือข่าย กระบวนการป้องกัน ชุมชนต่างๆได้ร่วมมือให้โอกาสการโรงเรียนในการ ดูแลเด็ก มีกระบวนการช่วยเหลือ
ค่ะ
ในการดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการของโรงเรียนสีขาวเกิดขึ้น
โครงการสีขาวก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งทางโรงเรียนก็ได้รับนโยบายมาในการที่จะ ดูแลป้องกันไม่ให้เกิด พิษภัยยาเสพติดสู่นักเรียนครับสำหรับการดำเนินงานนั้นนะครับภายหลังจากรับนโยบายมาแล้วทางโรงเรียนก็ได้มีการประชุมมอบหมายงาน นะครับโดยทางฝ่ายปกครองจะคอยดูแลนะครับแล้วก็มีการประสานกันระหว่างผู้ปกครองชุมชนนักเรียน นะครับที่จะให้ความรู้ ในการป้องกัน ไม่ให้ ยาเสพติดนะฮะที่เป็นหลักใหญ่หรืออบายมุขทั้งปวงนะฮะเข้ามาสู่เด็กของเรานะครับโดยมีการประชุมหารือกัน นะฮะที่จะวางแนวป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ
หมายถึงว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมี ความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสิ่งแวดล้อม สิ่งยั่วยุเยอะ
สภาพสิ่งแวดล้อมสิ่งเสี่ยงเอ่อยั่วยุมันเยอะ
ค่ะ
และจากสภาพสังคม คือเศรษฐกิจ ลำบากมากขึ้น
ค่ะ
ผู้ปกครองและชุมชนบางครอบครัวก็สถาบันครอบครัวได้จะมีปัญหาเยอะ
อ
เกี่ยวกับส่วนนี้คือทุกอย่าง
ืม
ปัญหาจะสภาพของเอ่อสิ่งแวดล้อม
อื ม
ครอบครัวมันจะมาลงที่เด็กหลายๆอย่างในโครงการนี้ก็คือเราดำเนินการตามนโยบายของกรุงเทพมหานคร
อืม
และนโยบายหลักของชาติที่ให้
ค่ะ
มีการสร้างเครือข่าย สร้างรั้วป้องกันเกี่ยวกับยาเสพติดไป
ทำยังไงกันบ้างอะคะ
โดยการดำเนินกิจกรรมของที่โรงเรียนที่นี่คือให้เกิดเป็นโรงเรียนสีขาว นะฮะก็คือให้ปราศจากยาเสพติด
ค่ะ
ได้มีกิจกรรมต่างๆเช่นโครงการ To be Number One
อื
ในการแสดงกิจกรรมของเด็ก
ม
มีการมีชมรมต่างๆที่ดำเนินการก็คืออย่างเช่นชมรมดนตรีสากลชมรมดนตรีไทืยชมรมนาฏศิลป์และกีฬาอันนี้จะช่วยได้เยอะ
อ ม อืม เอาอย่างนี้ถ้าเรียกว่าโครงการ โรงเรียนสีขาวเนี่ยก็ไม่ใช่แต่ว่าโรงเรียนที่เป็นคนที่เอ่อดูแลเด็กชุมชนต้องเข้ามาดูด้วย
ชุมชนมีส่วนร่วมอย่างมากเลยนะครับอย่างเช่นการจัดรายการวิทยุ
อืม อ๋อ
แล้วก็ให้เด็กลงไปดำเนินรายการ
ยังไงอะคะเขาให้พื้นที่เลยเหรอคะ
เขาให้พื้นที่เขาให้ชั่วโมงโดยที่เขาไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเขาบอกว่าเขาช่วยเหลือนักเรียน
อ๋อ
เพื่อพัฒนาบุคลิกภาพในการพูด
อ๋อ ก็เหมือนเป็นดีเจน้อยๆเลย
ก็คือดีเจน้อยฮะ
อื
เป็นรายการของทีนขับ
ม ค่ะ
ของวิทยุสถานีวิทยุ เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า ตลาดน้ำวัดไซ
พอคุณครูชาญพูดถึงดีเจน้อย อุ๊ยก็อดไม่ได้ที่จะต้องขอแวะไปดูการทำงานของน้องๆซะหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง น้องๆเขากำลังจัดรายการกันอยู่เลยค่ะ
ใช่แล้วความซื่อตรงไม่ เนี่ยโลภมากอะไรประมาณนี้ แล้วก็รู้จักยับยั้ง กรุณาฟังให้จบของพี่แชมป์ใช่ไหมคะแล้วก็ต่อเพลงด้วย
แต่เอ๊ะทำไมผู้ใหญ่ที่นี่ถึงใจดี เปิดพื้นที่ให้กับน้องๆดีเจน้อยกันล่ะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้กันดีกว่าค่ะ
คนในชุมชนนะคะเปิดพื้นที่ให้เด็กๆทุกคนเลยค่ะ มีปัญหาอะไรก็เข้าไปช่วยเหลือกัน ก็คิดว่าอยากจะให้เด็กๆมีความรู้ความสามารถเก่งขึ้นนะคะ ก็อยากจะให้เขาเดินทางมาให้มันถูกต้องให้ห่างไกลกับ ยาเสพติดให้ใกล้ชิดอยู่กับครอบครัว คุณพ่อคุณแม่
และนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่ทางโรงเรียนได้เล็งเห็น และก็ได้ให้ความสำคัญในการป้องกันเยาวชนของชาติ ให้ห่างไกลจากอบายมุขและสิ่งเสพติด ในสัปดาห์หน้าค่ะ อุ๋ยก็ยังคงอยู่ที่โรงเรียนวัดไซถาวรพรหมานุกูลแห่งนี้ อุ๋ยจะพาไปดูกันนะคะ ว่าที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ห้ามพลาดค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
นั่นขนตาหรือกันสาดน่ะน่ะ